เด้งลูกมานี่ฟังแม่นะลูกแม่จะสอน ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ยั่งยืน เราจะคบใครสักคนหนึ่ง เราต้องใช้ใจ ใช้ตามองให้ดี ว่าที่เขายิ้มให้เรานั่นมันอาบยาพิษหรือเปล่า เขาส่งแอปเปิลมานั่นมันราดยาพิษมาให้เราหรือเปล่า อย่าเล่าความลับของเราให้ใครฟัง ความในไม่ออกความนอกไม่เข้า เราไม่รู้หรอกว่าที่เราเล่าไปให้เขาฟังอ่ะ เพราะว่าเราเปิดเผย เราจริงใจใช่นั่นถูก แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เราคุยด้วยและเล่าอะไรให้ฟังเขาจะจริงใจกับเราทุกคนนะลูก วันหนึ่งที่ผิดใจกันมา คนพวกนี้แหละที่จะเอาความลับเราไปเปิดเผย ไปโพสต์ไปแซะโพสต์ด่าโพสต์ว่าเราอะไม่ผิดหรอกนะลูกที่เราจริงใจกับใครอะแต่อีเฮ้ยพวกเนี้ยไม่ได้เลยลูกรู้หรือเปล่า พวกเนี้ยมันขี้อิจฉา บางคนอิจฉาหูหลับตับแตกหูดับตาไหมสมองเซลล์มันอยู่ที่ปลายเท้ากันหมด ลูกไม่ควรจะไว้ใจใครง่ายๆ ที่แม่พูดเพราะแม่รู้แม่ผ่านมาเยอะ ความในไม่ออกความนอกไม่เข้าจำไว้ให้ดี และถ้าเราเล่าไปแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเรา เราพบเจออะไรก็ถือว่าเป็นกรรมของเรา และเราก็หยุดกรรมด้วยการไม่ตอบโต้ ไม่ต่อล้อต่อเถียง ส่วนอีเฮ้ยนั่นให้มันรับเวรรับกรรมของมันต่อไป เข้าใจนะจ๊ะลูกเด้งของแม่